รวมด้วยพระเอกธนากรธนาวิน น้องนุกกิติภพสวนบาทเป็นองค์ราชกษัตริย์ฟ้าดัน กราบขอบคุณมาน้ำใจนะครับที่มีกับศิลปินของพระเอกธเนตรอุมากร
ทำบุญมาดีเนอะที่ผายออกมาปุ๊บได้ปั๊บเลย เออแม่กูแหกโค้งตายไปแล้วมั้งน่ะ พระจอมกษัตริย์ชาตินักรบมา รับบทโดยกิตติภพ วินิต ส่งเสียงเจือยเจ้าผู้ชมฟังกันสักนิดนะโปรดช่วยสะกิดกันสักคน องค์ยุพราชชาติราชาพระนี้แนวหน้า เรื่องสงครามมิมีใครเข็นขั้นข้ามมาทุกคนนี่ประนามรายหน พระสมเป็นสิงห์ พระจอมกษัตริย์ ชาติสิงห์ เหมาะสมที่เป็นคิงจอมคน หล่นเดี๋ยวคนดูเกลียดกูอีก
ข้า ราชการ รุ่นเก่า
เล่นเสียงด้วย
รับใช้จอมเจ้า องค์กษัตริย์ ว่าอยู่ ในกฎ รับบทบัญญัติ ว่าไม่เคยขาด เลยสักคนนะ
จะป้องกันพื้นปัตตภี หากตายเป็นผี ถูกเผา อสรพิษ ที่ผิดเผ่า จะตามพานเผา ให้พ้น ศัตรูหน้าไหน ที่มันมาบุก จะตามไปทุก ตำบล
พระพุทธเจ้าขอถวายบังคมพระเจ้าข้าฝ่าบาท
ขอเดชะทรงได้โปรดกระหม่อมฉันถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เจริญสุขเถิดท่านอภิมันพร้อมกับท่านราชครูรามิน
พระเจ้าค่ะ
ที่สำคัญเราเององค์กษัตริย์ฟ้ารัฐ ผู้ปกครองแห่งพื้นแผ่นดินปัญจรานครแห่งนี้ ราชครู ตอนนี้เรามาตั้งพระพาที่ประทับอยู่ณชายป่าที่มีเลยไปข้างหน้าเป็นหมู่บ้านของชนบท
ขอเดชะทรงได้โปรด บัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านนั้น มาตั้งพระพาที่นี่ ก็เป็นเวลาหลายราตรีด้วยกัน กระหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ท่านควรเสด็จกลับสู่พระราชฐาน
ช้าก่อนท่านราชครู
สู่ทางพระนครเถอะพระเจ้าค่ะ
เราเข้าใจดีเราควรจะเสด็จกลับแล้วเพราะเราออกจากพระนครมาเนิ่นนานแต่ที่สำคัญราชครูก็รู้ดีทั้งช้างแก้วม้าแก้วบัลลังก์แก้วเรามีครบแล้วแต่เราขาดด้วยราชินีแก้วการครั้งนี้เราก็เป็นห่วงเมืองหลวงเหมือนกันที่สำคัญราชครูเราขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้สำเร็จราชการ เป็นคำสั่งของข้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
อภิมันเจ้าเป็นอุปราชแห่งเมืองข้าเดินทางกลับเมืองไปล่วงหน้าก่อน
รับด้วยเกล้าพระเจ้า
ส่วนเราจะติดตามไปภายหลังเราจะไปหาไอ้เมิร์ฟกับเจ้าอามก่อนที่ราชครูข้าฝากเมืองของท่านด้วยให้ท่านท่านเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วกัน
เมื่อพระองค์ท่านเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วก็นิวัตกลับสู่พระราชฐานเถิดนะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
และเราจะตามไปเชิญราชครูเดินทางไปก่อน
งั้นกระหม่อมฉันทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ฝากฝากเมืองหลวงของข้าด้วย เพราะความรักหนักอุรา เออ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 ตัวข้านี้ ฉันร้องนาง นารีเออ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  สิวิไร เพราะฉันยังโสดฉันยังสด เออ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 โปรโมทไป อยากจะได้ แม่สามวัยเออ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  เป็นคู่ครอง ที่สำคัญจะลงไปหาไอ้เมิร์ฟไอ้อามที่เป็นมหาดเล็กคู่ประไทยของฉันเพราะฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ชายป่านางมีรูปร่างที่สวยงามมากไปหานางดีกว่าเอามายังไงละคู่นั้นน่ะ